โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่กันใน WarZ กันเหมือนเช่นเคยนะครับทุกคน และวันนี้นะครับผมก็อยู่ใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ น้ำทิพย์ซีนะครับทุกคน วันนี้นะครับก็กลับมาอีกครั้งนะครับใน WarZ เซิร์ฟน้ำทิพย์ซีเป็นอีกหนึ่งเซิร์ฟประจำผมเลยก็ว่าได้ เป็นแนวของ rare ปืนรัวยิงหัววัดกันมันๆคมๆนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้นะครับแหมขอพูดกิจกรรมแล้วกันเพราะว่านี่ฮะกิจกรรมของวันนี้ประจำวันนี้นะครับก็คือวันนี้วันลอยกระทงโหบอกเลยว่าใครไปลอยกระทงก็ขอให้มีความสุขด้วยนะครับเทศกาลลอยกระทง ส่วนผมไม่ได้ไปนะครับโอ้โหแต่ผมเลือกที่จะอยู่คนดูเล่นเกมให้คนดูดูนะครับ นี่กิจกรรมแชร์กลุ่มของน้ำทิพย์ซีนะครับภายในวันนี้นะฮะ3กลุ่ม3กลุ่มรับของทั้งหมดในภาพนี้ฟรีนะครับทุกคนโคตรเยอะคือมันเยอะกว่าแชร์ธรรมดานะครับก็ใครลอยกระทงเสร็จกลับมาก็แชร์ได้นะครับทุกคนเราจะมีเป็นอันนี้คือเป็นนั่นแหละก็คือนั่นแหละได้เหมือนกันเอาง่ายคือ กิจกรรมนี้ไม่ควรพลาดลอยกระทงเสร็จแล้วกลับมาแชร์กันด้วยนะครับหรือว่าถ้าใครไม่แชร์ก็เดี๋ยวเจอในคลิปนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวลงไปยิงกันต่อทุกคนถัดมาก็เดี๋ยวพามาดูของโปรโมชั่นไปคร่าวๆรวดเร็วแล้วกันเพราะว่าเป็นโปรใหม่ที่แบบว่าผมเคยทำรีวิวไปแล้วโปรก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เซตต่างๆหน้าตาตามนี้เลยของในกล่องแล้วก็จะมีเป็นของออนไลน์เวลานะครับของแชร์กลุ่มปกติอันนี้แชร์กลุ่มปกติได้แค่นี้เห็นไหมบอกเลยว่าแชร์แบบว่าลอยกระทงเนี่ยได้เยอะสุดๆนะครับแล้วก็จะมีเป็นของแบบว่าตามคนคลิปมาแล้วก็ของฟาร์มบอสที่เหลือก็ทั่วไปทุกคนเหมือนเดิมนะครับมาไม่รอช้าลงไปลุยไปเล่นเลยดีกว่าก็อย่างที่บอกว่าผมนี่ ไม่เชิงว่าเลือกที่จะเล่นคนดูนะเพราะว่าวันนี้คือเวลาผมไม่ตรงกับแฟนผมนะก็รู้สึกผิดเลยไม่ได้ลอยกระทงกับแฟนแต่แฟนผมมันก็โอเคอ่ะมันก็น้องมันก็ไม่ว่าอะไรนะครับมันก็โอเคเข้าใจผมนะ แต่จริงถามว่าผมอินกับเทศกาลลอยกระทงไหมผมก็ไม่ค่อยอินมากนะอินอยู่แต่ไม่เยอะมากเพราะว่าผมเนี่ย เห็นทุกปีอ่ะ ลอยกระทงแล้วน้ำมันเน่ามันเสียปลาตายเยอะผมก็สงสารนะผมเป็นคนที่สงสารจริงๆนะเห็นอย่างเงี้ยเห็นกูปากหมาเงี้ยผมเป็นที่สงสารมากผมเลยแบบว่ารู้สึก ถ้าผมไปลอยกระทงหลังๆที่ผมลอยกับเอิญอ่ะผมลอยแค่อันเดียวนะเว้ยใช้ขนมปังลอยด้วยขนมปังที่ไม่ใช่ขนมสีๆนะขนมปังที่ปลามันยังกินง่ายสุดอ่ะ เพราะว่าไม่ย่อยสลายใช้แค่อันเดียวด้วย แต่ปีนี้ก็ไม่น่าจะลอยนะครับถ้าเลือกได้คือจะไม่ลอยดีกว่าแต่คือไปร่วมกิจกรรมไปหาซื้อของงานวัดนั่นแหละเดินหาของกินของแดกอ่ะจบไหมนะครับก็จะประมาณนั้นทุกคนหลักๆไปหาอะไรแดกนะครับมาตอนนี้ขอจัดของก่อนนะครับ ในเซิร์ฟนี่คือ เขากำลังนัวเซตอะไรอยู่นะทุกคน เป็นเซตเก่าปะซึ่งที่ผมขอไปเล่นโปรเป็นโปรใหม่เลยไหมโปรใหม่แต่โปรใหม่เซตผมมา เอาเป็นชิวๆก่อนไหม 3S ก่อนไหม 3S ประเดิมก่อนไหมซึ่งที่แล้วเนี่ยถ้าใครดูที่ผมมาโปรใหม่ครั้งแรกอ่ะ ผมนี่สู้ยากมากเพราะว่าผมเนี่ยไม่มีนะครับทุกคนไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มียศนะครับเล่นโคตรยากพอยศเนี่ยเห็นไหมมันบวกรีเลือดก็นิดหน่อยอ่ะดูดไวก็ไม่ค่อยจำเป็นแต่จำเป็นคือยิงแรง 5% คลิปที่แล้วนี่โดนลุมแม่งแทบตายจุกแล้วจุกอีกครับยิงไม่ตายทั้งตัวนะครับตายแค่ไม่กี่ตัวเองนะครับคลิปนี้คือกลับมาพร้อมความยิ่งใหญ่นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาปุ๊บใส่ SR เลยดีกว่างี้ดีกว่าวันลอยกระทงที่ก็ฉลองครับแจกของไปใครอยู่ก็ถือว่าดวงดีได้ของผมไปละกันนะครับเอา SR นี่คือของที่ซีเลงซูลิงสุดในเซิร์ฟนี้นะครับตอนนี้นะครับเพราะยังไม่มี SSR นะครับใช่ปะยังไม่มีของใช่ปะ ต้องดูที่ตู้คราฟที่ตรงนี้ไม่ได้นะครับทุกคนโอเคขออนุญาตนะเปิดเสียงไมค์นิดนึงแล้วกันนะครับเฮ้ยเบาเสียงเกมเพิ่มเสียงไมค์ ไม่มีตี้แล้วทุกคน คนตี้ผมมาวะใครไม่รู้อะ แล้วกูมีตี้ไง ทุกคน เป็นนะ ทำไมเสียงมันเบาจังวะ คนดูไปนะครับอ๋อคนดูขอไปครับเสียงไม่ได้เบานะครับผมลืมตั้งค่า ใช่ปะเนี่ยว่าใช่ปะ กูตั้งค่าแล้วอ๋อเกมมันตั้งค่าออกคนดูที่เสียงงุ้งงี้ใช่ไหมหรืออาจจะไม่ได้ยินเลย เสียงกูเนี่ย แม่งไปออกลำโพงไอ้ออกจอนะครับออกเสียงจอว้ายตายแล้วกูก็ว่าอยู่ปกติเครื่องผมเนี่ยมีลำโพง3แบบนะลำโพงหูฟังที่ผมใช้อยู่แล้วก็ลำโพงของจอเมื่อกี้ที่ไปออกจอแล้วก็ลำโพงของไอ้ลำโพงทั่วไปอะที่ผมไปใช้ดูหนังนะครับเมื่อกี้แม่งออกจอกูก็ว่าอยู่ แต่เมื่อกี้เสียงเกมมันออกหูฟังอะแหละเพราะมันสามารถเซตได้นะครับแต่เมื่อกี้เห็นปะ ออกเยอะมากเลยศาสตร์ กูก็ตกใจหมด ตีมาหน่อยตีมาหน่อย
ยิงฟรีไปก่อน
ตีมาตีมาหน่อยตีมาหน่อย
ขายโปรนี่ว่ะ
อะไร
ขอแลกหน่อยตัว
อะไรนะ
ขอแลกตัวหน่อย
แล้วกูลุยแล้วกูลุยอะ
ตัวอะไร
แล้วกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วกูลุยแล้วกูลุยแล้วกูลุย เสียงไม้ดังมาก ติม
กลัววัยรุ่นไทยโปร
เลข10
ยิงเหี้ยอะไร
ติดไปแล้วนะ
นั่นเมื่อกี้ขึ้น
จะรีฟ้าก็รีฟ้าวะเจอกูได้นะเฮ้ย
เดี๋ยวท้ายโปรมึงรอกูเลย SR 2 บาทเลยสัส
เราท้ายโปรต้นโปรของแพงนะครับ
สตรีมไว้
โปรเดียวโหอย่าลุมกูเหลือใจเย็นดินม
เฮ้ยมาช่วยเพื่อนดิเพื่อนโดนนี่
เพื่อนโดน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 
นนนตีด้วยดินน
มอเตอร์ขอได้ได้หนึ่งศูนย์
โอ้โหอะไรกูสภาพกูมีของบ้างเนี่ย กูเล่นเซตเอเนี่ยกูมีของบ้าง
ไอ้เหี้ยมันจะออกติ้วหมดเลยว่ะ
กูยังไม่ไปสัมผัสสีเลยเฮีย
ไม่ได้ตังค์อ๋อคือตั้งเป้าหมายไว้เหรอค่ากูได้ตังค์เหรอวะ
อ่างฟ้าน่ะอ่างตึกเป็นชั้น5หลังตึกเป็นอา
มาเก็บของฟรีอะยิง
เยี่ยมเมื่อไหร่จะท้ายโปรกูเอา
ไอ้เหี้ยเอาติ้วหมดเลย30 บาท
ขายกูนี่ทักมัน2 บาทอะ
ลังเงินไอ้เหี้ย
กูรับ
พี่ครับพี่ครับ
กระโดดยิงเกียร์ตาย
พี่ครับขอเขาตีหน่อยดิพี่
มาน้องนะพี่ครับเดี๋ยวพี่ตีเอง
อันนี้หัวตี้ไม่ใช่เหรอเลข17หัวตี้
โปรยแล้วโปรยแล้วกูขายไป2 บาทไฟ
ตีกูตีไป
ผมให้ตัว 3S ไปอ่ะ
ไปไปเหี้ย
เออไอ้เหี้ย
พอมียศง่ายขึ้นเยอะเลยคิดว่านี่คือแบบว่า เซ็ตพอๆกันได้ยิงไม่ตายนะทุกคนคิดไปแล้วอะคือเซ็ตพอๆเลยแต่ยิงไม่ตายเพราะว่าไม่มียศนี่คือความแรงหายไป 5% นี่คือมีผลมากเลยเว้ย
รวยท้ายโปร
เออวัยรุ่นท้ายโปร
มาดูท้ายโปร
ต้นโปรนี้มันไม่ค่อยเติม
ไปแล้ว
ไม่ค่อยมีคนเติมเลย
ไปใหญ่เลยเฮีย
ตอนโปรมาวันแรกกูหาได้ของไม่มีใครแลกเลย
ไม่เด็กไปเรียน
<laughs>
ไม่เหมือนตอนปิดเทอม
มาตีกูไปแล้ว มึงเจ้ากูจริงไม่ได้หรือมึงเจ้าตากูไอ้นี่เตะกูออกตีตี เออดีวันนี้กู ขอเซตทางคลิปแล้วกัน
เอสบวกไอ้สัตว์
เอสบวก
เงินฟรีเงินฟรีเนี่ย
เงินฟรี
ไม่เขามีตี้เนี่ยเขาอยู่ตี้ด้วย
เวลากูจะหมดอ่ะ
เราจะหมดโอ้ยร้านเกมของใจมากทุกคนขอบคุณคนที่มาเล่นด้วยกันนะครับทุกคนเลย ทั้งคนที่มาลากกู
ตีสตรีมอีกกูออกตีสตรีมไม่เสือกตีสตรีมเลย
ยิงไม่ถูกเลยเฮีย นะครับก็แล้วตรงนี้อย่างที่บอกว่าใครไม่ลอยก็เล่นกันไปนะครับเพราะกูเห็นกูก็ไม่ลอยนะรู้สึกปีที่ผมไม่ลอยเป็นโควิดแต่ปีที่ผมเป็นโควิดนะครับไม่ใช่โควิดไม่แค่หวัดใหญ่นะครับ
เกือบตายแต่
ตอนแรกอยากตายไปละ
อ๋อ
เกือบหัวใจวายตายเนี่ย
เฮ้ยมีคนเอาเอสอาร์มาชนแล้วเว้ยกูตายแล้ว
แล้วเดี๋ยวหลังตึกเราเรียบแล้ว
เอาว่า
SR มาเหรอ ต้องลองละ SR มาแล้วนะครับ SR มาแล้ว
กูอยู่ที่สตรีมเนี่ยกูแมวละ30 บาท
เออน้องอยู่พี่ดีกว่ามึงลองเก็บของกูก็ได้ เก็บของกูก็อิ่มแล้วไอ้เหี้ยอ่านได้เยอะกว่านั้น ของกูเนี่ย เก็บของกูได้เยอะของกูเนี่ยแหละไม่ใช่ได้ของใครหรอกได้ของกูเนี่ยเยอะเนี่ย
หาตี้ครับหาตี้ครับ
อยู่ชั้นห้าชั้นห้าชั้นห้า
เชิญตี้มาหน่อยเดี๋ยวพี่
เฮ้ย
แรง
จำไม่ได้แล้วเหรอลืมแล้วลืมแล้วเนี่ย ยิงกันแล้ว
อ้าวขอโทษ
ยิงกันมั่วซั่วแล้ว
go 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 3 S
ก็โดนวิ่งเนี่ยจะไปยิงมองเห็น แต่จะไปมองเห็นโดนวิ่ง
ชื่อนี่อยากจะเท่
กูหลังกูฟรีเหี้ย
ชื่อกูเท่ขนาดนี้น่ะ
หาตี้หาตี้
ซาอาร์ตี้กูอาร์ตี้กูสวย เจ้ามึงก็ช่วยกูเดี๋ยววะมึงก็ยิงตี้อื่นดิวะเออสามไอ้ตี้อื่นอ่ะ ดีแล้วตี้ก็ดีแล้วไอ้เหี้ยมึงให้กูตายทุกคลิปเลยไงวะ
มันจะหลอกตีมา
ยิงอะไรตัวอะไรเนี่ย
มึงให้กูตายทุกคลิปเลยเหรอฮัลโหล ให้กูเกิดบ้าง
ที่ SR 3S ที่
มีคนเอามาสองคนครับ SR ได้ออกตีกูไปอยู่วะที่บ้านครับ SR ไม่รู้แต่คือตอนนี้คือกูเตรียมนัวแล้วตอนนี้คือ เยอะมากโอ้เมื่อกี้แสดงว่าแรงมาก 3S นะ
แม่งวัยรุ่นทำทุนเต็มเลยเฮีย
3S ตีกูว่า 3S ตีกูว่า 3S ตีกูว่าตีกูว่าตีกูว่าเอ้ามึงจะยิงทำเหี้ยอะไรอ่ะ ตีบ้า
ตีแล้วกูเล่น3S ได้กูเอา 3S มาช่วย ตีกูไหม
ไอ้เหี้ยนี่ ตีมาตีมาตีมา
แรงมากอะไรอยู่วะ
ของมึงเนี่ยไอ้เลือด ตีมาดิ
ตีไปแล้ว
สามไม่ยิง
โหลไอ้เหี้ยตัดเล่นหาตีเว้ย โหลแม็ก มันชื่อเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้
วิ่งซ้ายยิงกูเกือบแตก
โหลเบอร์หนึ่ง
เฮียซ้ายยิงกูข้างหลังออกตียิงด้วย SR ออกตียิงด้วยนะครับ ทางว่าตากูดีอยู่ มองแวบแวบแวบจำชื่อไม่เห็นไม่ชัดละเนี่ยแม่งวิ่งกันตรงเนี้ย
มึงเลขอะไร
กูเลข16
ตีเลข16ไปดิตีเลข16ไป
กูเกือบตายจะวิ่งตาย
ถามไม่ได้เอ้ยตีเลข16ไปดิ ไอ้มึงตีเลข16ไปดิอะไรของมึงพวกมึงวะเฮ้ยตีเลข16ไป
ไม่ตี
ไปตกเนี่ย
เอากูมาเอากูมาในกลางละ
ไม่เอาไม่เอาไม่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 
เฮ้ยมึงตีเลข16ไปดิมึงได้ยินปะเนี่ยอ๋อ
เฮ้ยตีกูมันเป็นมึงวิ่งนำไม่เขาไล่กูเหรอ
เลข2อ่ะ
โหแม่งเอ้ย เวซาลุมอ่ะวันนี้อุตส่าห์มีของแต่คนอื่นก็เริ่มมีนะครั้งที่แล้วคลิปที่แล้วยังไม่มีใครมีของนะยังไม่มีใครมีมาเล่นกับผมมีแต่ไม่ยังไม่ได้ไง
ตีหาตีหาตีหาตี
แม่งเอ้ย
ไปไหมไปไหม
แต่กูออกตีแม่งดีกว่า
นนตีกูมานน
ตีคนเดียว
ตีดิโม
ตีเว้ย
กูเนี่ยจับ
ไอ้ยี่นี่มันเป็นสายกูปั่นเลยอ่ะ
ไอ้ที่กูโกบอลตัดไป
<laughs>
เหี้ย
เฮ้ยดูดีๆเนี่ยมันอยู่เนี่ยกระสอบทรายเนี่ย
เว้ย
ไอ้ยืดดีๆนะกระสอบทรายเนี่ย
กูไม่เจอ
ไอ้คุยมาโคตรจมไอ้เหี้ย
ไปจบจัดไปจบจัดไปดีกว่าเดี๋ยวกูออกตีดีกว่าเพราะว่า
กูไม่ได้ยินมันหรอก
ไปดีกว่าเดี๋ยวกูออกตีดีกว่าขออนุญาตออกตีนะว่า
สามสามสาม
ไปดิ กูออกตีมาดิกูโซโล่เดี๋ยวนะ
นี่กูจัดกูบอกจุดงอกตีกูเลย
มึงอมควยอยู่ที่ปากวะเฮ้ย
เรามันก็ปิดแล้วเรามันก็ปิดแล้ว
มาดิปิดอะไรมึงปิดอะไรมึงปิดอะไรเหรอ
ปิดห้องนี้
ผมจะตายให้ยากสุดนะเพราะว่าผมบั่นไส้นะไอ้ที่เราบอกจุดเนี่ยมึงไม่ได้เซ็ตกูหรอกบอกเลยว่าถ้าได้เซ็ตอะต้องไม่ใช่มันอะคนได้เซ็ตอะ
หัวตีวะตีตรงไหน
คลิปครับตอนเนี้ย
ไว้หอคอย
เดี๋ยวครับหาตี้ครับพี่ถัดเลยหาตี้ครับ
ไปแล้วจู้สามไปถาตีอีกแล้วเหรอ
คนไม่ออกตีกูเลยแม่งรู้อ่ะรู้เหลี่ยมอ่ะ
ลูกหลีนี่แต่กูตีคนนี้ไปดีกว่าคนที่มันอยากตีผมไอ้คนมันใจดีอะ
ไม่กับผมดีกว่า
มาตีมาเลข16
16 16 16
ยิงกันดีกว่าเราสู้มันไม่ไหวอ่ะ
หาที่เก็บของโง่เลย
สีแดงสีแดงสีแดง
พี่แดงคุยแล้ววะพี่มึงบ้าไปเลย
สีแดงนี่
มึงบ้าไปเลยเหรอ
สามแดงสามแดง
ไหนกันแน่วะ
พยายามไปหมอ
ตีบัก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 
ใช่ที่ไหนแล้ว
ว่าทุกคนอะที่ไม่ใช่เฮียอะไอ้วางจุดอะวางแล้วกูจัดผู้ว่าแล้วกูจัดผู้ว่าบซั่วเออเฮียมาดิ
โอ้ยเขาเล่นแอบไอ้เหี้ย
เขายืนทำอะไร
แอบทำไม่แอบบ้ามึงไหวเหรอมึงกี่คนอะมึงบ้าปะวะกูตบปากแตกเลยอะเฮีย
ไหนวะ
ไม่แอบไหวเหรอกูถาม
เมื่อกี้เนี่ยเต็มระบบอ่ะ
ไม่แอบไหวเหรอมึงดูดิ 3S แล้วก็ SR รู้สึกจะมีแล้วเมื่อกี้มันมีคนหา 3S เข้าตีหาคนเข้าเพิ่มอีกเอ้ยไอ้เหี้ย 3S หาตีเพิ่มเข้าอีกนะครับคิดว่าจะมี 3S 2คนแล้วก็ SR คนหนึ่งนะครับมาแค่นี้พอ
ไปยิงกันดีดีกว่า
มามึงมาไอ้เหี้ยมาดิ
เดี๋ยวเล่นไม่เป็น
ไม่เอาเลยไม่เป็นกูมาไง
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
เรากูหาตีเนี่ย
กันห้าดิ
ใครหาตีวะ
ห้ามาตึก
โกโก้
เดี๋ยวพ่อค้าคนไหนพ่อค้าตีกูครับ อินเดียรุ่นโต ข้อดีอ่ะ
ที่กูหาย
ข้อดีหนึ่งที่ไหน
ทำไมมันเอาไม่ฟัง
ที่ไหนครับพี่
ชื่อปะ
ข้อดีหนึ่งตีไหนเลข17
โรเจอร์เอ้ยอู้เกือบตายจะหาตีคน
โอ้ย กูลากตามเม็ดเลย
โหลพี่ตีเจมไปหน่อยพี่
ฮัลโหลข้อดี
โหลหัวตีอ่ะ
จะตีโรเจอร์อะไรวะโรเจอร์โรเจอร์โรเจอร์ โรตี้ไปไม่รับวะโรเจอร์นี่ มันจะยิงกูดีกว่าโรตี้ไปไม่รับไอ้เหี้ย
สอง
แล้วใครไม่ตีอยู่เนี่ยตีไหนดิ
กูเรียนนะวิ่งเรียนกูวิ่งตามพวกมึงอะมา
ฮัลโหล
มาตีใครเพิ่มละกูพอละ พอละ
หาตี้เอ้ยสามเลยถ้าตายนะ
อ๋อ อุ้ยกูแตกเลยเฮียมาข้างหลังโอ้โห เยอะเกิน
ปอเอามา
เอามาเด็กได้
ไอ้เจ
ไปหาหนึ่งดีกว่าก็ได้สุดท้ายเพราะว่าเยอะไปไม่ไหวละขอย้ายไปในหนึ่งดีกว่าชิวๆสบายๆเดี๋ยวทุกคนเพราะว่าถือว่าแจกเซตให้เราคนที่มาลอยกระทงก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมเล่นนะครับแต่ก็กูบอกแล้วไอ้ปากโป้งเยอะมึงไม่ได้เซตกูหรอกที่มันไม่พูดนี่มันรอตามกูไม่ได้ของฟรีไปแล้วนะครับแต่นี่คือมันปากโป้งอะเดี๋ยวผมมีอีกเซตหนึ่ง SR นะมีโควต้าเดี๋ยวขอไปหา11ละกันนะครับทุกคนปิดท้ายเพราะว่าไหนๆก็มี SR แค่2เซตละเอาให้คุ้มหน่อยเซตนึงก็คืออย่างที่บอกว่าจะพยายามใช้คุ้มที่สุดแล้วก็นั่นแหละแจกคนที่แบบว่าไม่ลอยกระทงแล้วกันถือว่าเป็นหลักของขวัญนะครับ เมื่อกี้มัวแต่หาตี้ คนที่ใช้อะไรเอ่ยเอา SR มาทุกคนเซตสุดท้ายเลยถ้า SR บวกแค่ 3S นะครับมา วัดเวทคมๆนะครับทุกคนไม่ใช่กูน้ำมันนะคมอ่ะมาแต่ก็สู้ครับถือว่าได้ลองได้เล่นนะครับได้ลุยปึ๊บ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 มาจ้าพี่น้องสู้ป่ะ ไม่มีพรีเมียมด้วยกู เฮ้ยกู F9 มาเนี่ย เอาเพื่อน มาเพื่อนมา ไม่อยู่อ่ะ ไม่อยู่หรือไม่เล่นวะ เก็บก่อนเปลี่ยนคนอื่นต่อหาคนอื่นต่อครับทุกคนเพราะว่าเราจะไปหาหนึ่งปิดท้ายนะครับ จริงอยากจะเล่นต่อแต่เซตผมมีแค่2เซตถ้ามี3เซตอะอาจจะเล่นต่อเว้ย <laughs> มี2เซตไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวนะขอบายละกันนะครับ1เซต8ฟูว่ะ มีเซตไหนว่างวะเซตไหนว่างวะ มี2 2มันก็2 2มันไม่น่า <laughs> กูกลัวแม่งพวกกันหมดดิไม่เป็นที่เดียวเนี่ยเว้นที่ไว้มีพิรุธอะเว้นไม่มีเขี้ยวมีฟันอะไอ้เหี้ยก็เหมือนโดน2-1เลยนะเว้ย ถ้าเป็นอย่างที่กูคิดอะ เว้นแบบมีเขี้ยวมีฟันนะครับ เล่นเซตเล็กๆโอเคเล่นเซตเล็กๆเล่นขำๆพวกมันดีกว่านะขำๆ เอาเซตเล็กๆดีกว่าเอาเป็น 2S เล่นมันดีกว่าแต่ก็ไม่เป็นไร 2S 2S ชิวๆนะครับ เล่นกันตลกเลยพวกมันเนี่ยนะครับ มาทุกคนเล่น 2S ขำๆดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะรอยิงผมมันไล่แกล้งเองเว้ยแต่ผมรู้แหละรู้แต่คือแบบว่าเต็มใจให้หลอกนะครับ มาดิ3คนอะ ลุมกว่า ยากนะทั้งนั้น กูคิดว่าจะ2-2 แกล้งพวกกันไอ้เหี้ยนี่พวกนี้ มันจะ2 รุม 1แล้วผมว่าพอ2-2-1อะมาดิวัดไปเริ่มขำเพราะว่าเส้นเล็กๆนะครับมัน2-1เว้ย2-1เว้ย เอ้ยเพราะไอ้คนนี้ไม่เล่นเว้ยที่ผมไม่เล่นอยู่แล้วที่ผมไม่เล่นอยู่แล้วเว้ย ที่กุนมั่วไอ้เหี้ยเล่นวะไม่รู้อะถ้านี่ก็ได้ของไปมึง มันแกล้งวิ่งชนเว้ยแต่ไม่ยิงกันเองกูว่าแล้วยิงไม่ถึงตายอะ บ้าไอ้เหี้ยโคตรเกลียดเลย step เนี้ย มีทุกยุคทุกสมัยวะ step เนี้ยไอ้เหี้ยเหี้ยมาก ใครไม่มียศ VP ก็ไปหาฟาร์มนะเพราะยศ VP จำเป็นนะครับของดี ดูดิไอ้เหี้ยมันยิงไม่เข้าเหรอตีกูอะ ดูดิปล่อยมายิงกูได้ไหมคือข้างหลังให้ยิงยิงไม่เข้ายิงโง่อะ มึงไม่เนียนหรอกพวกมึงอะไอเด็กน้อย เอ้าอันนี้แกล้งตายเหรอแกล้งตายจริงเหรอค่อยไปของทีหลังเหรออันนี้หรือไง อันนี้คือสมจริงหรือไงวะเมื่อกี้คือสมบทบาทแสดงสมจริงหรือไงแกล้งตายสมจริง เฮ้ยเมื่อกี้แกล้งตายสมจริงหรือไงวะฮัลโหลสรุปคือมันจะฉากสมจริงหรือว่ามันไม่ใช่กันจริงๆวะแต่คือมันเล่นผมว่ามัน ไม่มีทางหรอกมันน่าจะฉากแหละอย่างที่บอกแหละหมายถึงว่าล่อซื้ออะล่อซื้อกูนี่แหละแต่ผมจะที่บอกว่าเต็มใจให้หลอกเพราะว่าแค่2 S นะครับชิวๆ แต่มันดู นั่นแหละมันดูเพื่อเรามาดูยิงเขาไม่เจ็บเลยอะ เอ้ยรู้จริงวะ หรือที่มันโกงวะมัน3 S เหรอคนนี้ มันโกงเหรอ มึงโกงเหรอฮะมึงโกงเหรอฮะมึงโกงเหรอ เฮ้ยเล่นสนุกก็บันเทิงก็สนุกอยู่เหมือนกันนะฮัลโหล ยังไงเนี่ยพวกมึงเนี่ยยังไงเนี่ย ไอ้ที่มันถึกแปลกๆอ่ะคนที่มันตายง่ายมากแต่คนนี้ถึกแปลก
หัว SR ขายถูก
SR ขายถูกๆสภาพไปเอา SR ตบ แต่ว่าถ้าจะเหลี่ยมแล้วเหลี่ยมไม่สุดเลยว่ะ SR เลยเดี๋ยวคนถ้าจะเหลี่ยมอะเหลี่ยมไม่สุดเลยปะนะครับ เฮ้ยน้องมึงขับไอ้น้อง ขับดังเกิน เข้ามาลองข้างในไอ้สัตว์มาเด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 แล้วกู SR แล้วครับแต่ถ้าไม่ไป SR มาสองตัวก็เอาไปเถอะเซ็ตกูอะมึงเอาไปเถอะนะครับอุ้ยเซิร์ฟนี้ก็สนุกดี2-2อะผมว่าได้เพลินเพลินดีเพลินเพลิน ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันเหลี่ยมเซตอะไรนะครับแต่เดี๋ยวก็จะเหลี่ยมละแล้วก็เหลี่ยมเซตใหญ่สุดไปเลยนะครับ พกปืนไปด้วยนะครับเผื่อแม่งเอากูผมแม่งเอากูซีเลงกับซูลิงนะครับ ชอบอ่ะ เอามันเพื่อนเอามันเอามันเอามันวันนี้ครับเฮ้ยเฮ้ยวันนี้ครับ ถ้ามันควักตบ ถ้ามันสามเป็นสองคนผมไม่ไหววะ แต่ถ้าสามเป็นคนหนึ่งอ่ะอาจจะไหวอยู่ต้องรอลุ้นนะครับเพราะว่าตัวละครพวกมันนี่เป็นตัวละครธรรมดาและคนหนึ่งไม่มียศด้วยซึ่งพ่อมึงคนกูไม่มียศไม่ช่วยยศที่ผมไม่มียศนะครับ เจอกูเหลี่ยมไหมล่ะเฮียเหลี่ยมเอาดีกว่าเหลี่ยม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  ไอ้โดมไม่ต้องเข้าโดมไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าเจอกูเกียร์นี่ อย่าเข้าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยยังไม่โดนโอ้รอติดตาย โอ้ยเวทอาเวทอาไอ้เหี้ยรอซื้อไอ้นี่หว่าเอาเวทอาเอา ได้ป่ะได้หัวอาป่ะถามว่าได้หัวอาไหมได้หัว SR ไหม ถ้าได้เอาไปเลย เหลี่ยมแล้วมึงเหลี่ยมเหรอ อยากรู้เฉยๆว่าได้ไหม ไอ้เหี้ยมันเหลี่ยมมาใส่หัวอากูว่าแล้วมึงเหลี่ยมเหรอ ไอ้เด็กน้อยมึงล่อซื้อกูเหลี่ยมดิ ใส่หัวอาเหรอมึง เหี้ยว่าแล้วมีเงี้ยงำอ่ะมันยิงไม่ตายอ่ะไอ้หนุ่มเนี่ย แล้วเมื่อกี้คือมันเข้าเซฟได้ไม่เข้าเว้ยมันล้อหลอกล้อหลอกแต่ไม่รู้ผมคิดว่ามันได้เก็บไม่ได้นะครับแต่คือก็ให้มันแตกมันได้เสียบเล่นๆนะครับ หัว SR อย่ามึงอย่ามาทำอย่างนี้นะเว้ยเฮียกูจะหลุดเฮียแม่งล่อซื้อแบบใส่หัว SR ตัว 2S ป่ะเมื่อกี้ ได้ไหม ได้ตัว ได้หัว ไหม
น้องอยู่เล่นบุญโตน้อง
มันไม่อาจแชท กูไปดีกว่าเฮียสัตว์จะหลุดไม่ก็โหล่อซื้อเหี้ยมากผมก็คิดไว้แหละว่ามันไม่ใช่ธรรมดาหรอกน่าจะเป็น 2S ไม่ก็ 3S แต่ไม่คิดว่ามึงจะถึงขั้น 3S เลยไอ้หนุ่มเอ้ยถึง SR เลย เชี่ยเองแม่งของแท้ว่ะไปคนนี้ดีกว่าทุกคนมามีอีกเซตหนึ่งใช้คุ้มนะครับแต่ก็เอาไว้คุ้มดีกว่าแต่สะใจแล้วเมื่อกี้นะครับไปตบมันมาแต่ผมว่าไม่ได้หัวคืนแหละแต่คือได้เสียวเล่นๆนะครับมันเสียวอะ จริงๆมันจะรอดอยู่แล้วเสียงไม่เข้า safe ไงล้อหลอกไง เชี่ยห่าวะ ใส่ใจจัดเลยโอ้ย 3S มา ปิดท้าย มาเลยพนมเล่นอะไรนอกดีไหนไปล่ะ นม นมเอ้ย เป็นไรไม่ใครเล่นกูเลยวะฮัลโหล มา ถ้ายิงเทสหัวอ๋อยิงเทสหัวมาดิ คม ไม่ใช่กูมึงอะคม จุกกระดาขออีกจังหวะหนึ่ง เฮ้ยจะโอ้โหที่ยาลีปั๊มยาลีเลย ยาไม่รีขอยาลียังไม่ยาไม่รีจะวัดสวยยาไม่รีเฮีย เป็นไรเมาหลุดเหรอ มีน้ำใจนักกีฬาพอเฮ้ย โธ่ ถ้าเป็นคนอื่นเขาไม่ให้คุณอย่างนี้นะแต่คือผมมีน้ำใจไงนักกีฬา ขึ้นหลอดปั๊มยาไปวะเฮียกู ขึ้นหลอดปั๊มยากูโคตรบ้าเลยเฮีย เดี๋ยวก่อน รอยารีดีกว่าเดี๋ยวปั๊มยาไปเอาใหม่ เจ็บคู่เจ็บคู่แต่ผมยาได้ไปแล้วเมาส์หลุดอีกแล้วเอ้านี่เมาส์หลุดไอ้เหี้ย กูดูเมาส์หลุดกูสาต่อให้ ผมจากตาย เพื่อตายเอ้ย น่าจะรอยาลีคือผมไม่รอยาลีเมื่อกี้ผมไปเล่นแบบว่าเอาตัวละครโกงเขาว่าเอายศโกงเขาว่าดีเลือดเลยครับแต่ก็ชิวๆนะครับ3เซต 3S ไม่3เซต 3S นะครับ กูอยากกลับมาเยือนคนเมื่อกี้ต่อเดี๋ยวขอรอบนึงครับเพราะว่าถ้า 3S เนี่ยผมแตกได้2รอบเลยนะครับเพราะว่าก็ถือว่านั่นแหละชิวๆอีกตาดึงขออีกตาดึง เดี๋ยวตานี้ไม่ประมาทละ ตานี้ตั้งมาเกอร์รอยาลีดีกว่านะครับ พอเห็นแบบพอมียศรีเลือดหน่อยเลยแบบว่ากะรอรีเลือดอย่างเดียวเลยนะครับ มาไอ้หนุ่ม รับทรัพย์แจกโชคไปมึงไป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 ใครเจอผมนี่กิจกรรมแจกของชั้นดีนะบอกเลย ผมยังหาไม่หายเลยไอห้องนั้นอะแต่ผมสรุปคิดว่าห้องนู้นนะมันน่าจะ พวกกันหมดอะกูว่านะไอ้เหี้ย คิดว่าแหละแล้วอย่างนี้น่าจะพวกกัน แค่แบบอาจจะพลาดยิงเพื่อนมันตายไงแบบแกล้งทำเป็นยิงแกล้งทำเป็นยิงมันจะรอซื้อกูให้ได้เซ็ตมากกว่านี้เข้าใจปะ คือ3คนช่วยเก็บอะอย่างนี้ก็ทันแล้วกูไม่ได้เก็บของสักชิ้นเลยเมื่อกี้นะครับ พวกกันหมดแน่นอนไอ้พวกนี้นะครับ พวกกันหมดพวกกันหมด เหลี่ยมเหลี่ยม คำว่าเหลี่ยมปัดนะเหลี่ยมปัดนะครับ มาตาท้ายคลิปนี้นะครับ ดูดิว่าจะ SR ติดมัดติดมือกลับบ้านหรือเปล่าเราไปสีเป้าดิสีนำโชคดู สีน้ำเงินนำโชคเฮียนะ เดี๋ยวเราเสียครับเรายาดีก่อนถูกจะห้าวัดสุดเอาเลือด เนี่ยเหมือนเดิมนะสุดกู อุ้ยปั๊มยาไม่ทัน อันนี้บอกเลยปั๊มยาไม่ทันนะครับ แต่คือบอกเลยว่าผมได้มันเยอะมากโหเสียดายว่ะไปโอเคสำหรับวันนี้พอดีกว่านะครับ ก็ถือว่าพอได้ประมาณแล้วครับ แจกของไป SR 1 เซตนะครับ 3S 2 เซตนะครับ แล้วก็ไปขับกับ S พวก2ขอบคุณมากเลยทำให้กูยิ้มได้นะพวกมึงเนี่ย โอ้แต่เมื่อกี้เสียดายว่ะเมื่อกี้คือผมไม่ปั๊มยาเพราะว่าผมได้มันเยอะไงกะว่าจะรอปั๊มตอนแบบว่ามืดๆจริงๆ แต่พอเมื่อกี้มืดแล้วมันตายเลยครับปั๊มไม่ทันไง reflex ไม่มีแก่แล้วกูโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับคงขอจากไปวันนี้เซิร์ฟรถทิปซีโคตรบัตรนะครับทุกคนบอกเลยว่าบัตรมากไอ้ตีนั้น2คนอะไอ้3คนอะไปละขอบคุณทุกคนที่ดูจบเลยนะครับลิงก์กลุ่มเซิร์ฟนี้ใต้คลิปทุกคนมาดูมาเรียนได้แล้วก็อย่าลืมมาแชร์กิจกรรมลอยกระทงนะครับมาตอนนี้ยังทันนะครับทุกคนเพราะว่ายังอยู่ในช่วงเวลาอยู่ไปละขอบคุณครับ